สวัสดีครับ พบกับช่องเดินตามฝันวันละเพลงของนายแอดอุดรนะตอนนี้เรายืนอยู่ที่ สี่แยกกระทิงนะครับ ชมบรรยากาศ ด้านบนนะ ท้องฟ้านะครับ บรรยากาศมีเมฆนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ เราอยู่ตรงหน้าร้านอาหารอีสานคักๆนะครับ นี่ครับเป็นร้านอาหารอีสานนะครับ เราเปิดกันอยู่ที่ ตรงสี่แยกกระทิงอำเภอเขาคิชฌกูฏนี่ฮะ ตรงนี้เป็นสี่แยกนะครับ เรียกสี่แยกกระทิงนะครับ สี่แยกไฟแดงสี่แยกกระทิงแล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนะฮะตรง ที่เราเห็นเนี่ยเลี้ยวซ้ายจะไป ตำบลพวง ทางขึ้นเขาคิชฌกูฏนะฮะ ส่วนด้านทางนี้ก็ไปได้นะฮะ ถ้าบรรยากาศถ้าไม่มืดหน่อยนะจะมองเห็นเขานะครับ เป็นเขาทางไปเขาคิชฌกูฏไปน้ำตกกระทิงนะครับ เราจะมาดูกันตอนนี้ท้องฟ้านะฮะ มองไม่เห็นพระจันทร์เลยฮะเมฆเต็มนะฮะ มาดูอีกสักครู่นะประมาณ 10-20 นาทีฝนจะตกหรือเปล่า ครับ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับร้านอาหารอีสานคักๆนะครับสำหรับคน เดินทางมาเที่ยวขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ มาแสวงบุญก็แวะมาที่สี่แยกกระทิง นะครับตรงนี้จะติดกับ ตรงสี่แยกพอดีนะฮะร้านนะครับร้านอาหารอีสานคักๆตอนนี้บรรยากาศ ประมาณ6 โมงกว่าๆนะฮะ6 โมงเย็น ด้านฝั่งตรงข้ามเราจะเป็น ร้านสะดวกซื้อนะครับ เถิบมาด้านนี้จะเป็นธนาคารนะครับ ตอนนี้เราจะให้ดูบรรยากาศนะฮะดูเมฆฝนนะฮะกำลังมา <laughs> ด้านนี้ครับ อยู่บริเวณแถบๆของร้านอาหารอีสานคักๆนะครับ ดูท้องฟ้านะครับ เวลาก็ประมาณ6 โมงกว่านะครับ เมฆฝนลอยมาแล้ว เราจะดูว่าอีกสักประมาณเท่าไหร่นะเวลาเท่าไหร่ ฝนจะตกนะครับ ครับ ปกติบรรยากาศตรงนี้นะฮะเรามองไปเนี่ยฮะเราซูมให้ดูตรงนี้จะเป็นยอดเขานะครับ จะมี มองเห็นแสงไฟอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏแต่ตอนนี้ เมฆนะฮะเมฆฝนบังหมดเลย นะครับ นี่ครับ ช่วง6 โมงเย็นนะช่วงนี้นะ6 โมงกว่าๆจะมีนกมานอนแถวๆ เนี่ยนกเอี้ยงเสียงจอแจจอแจกันนะฮะทุกวันนะฮะบรรยากาศ ครับ เราไม่ได้โฆษณาให้นะสำหรับ ที่นั่นแต่ว่าเราจะให้ชมบรรยากาศนะครับ ตรงสี่แยกกระทิงมาช่วงเย็นเป็นยังไงนะ6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง ท้องฟ้านะครับ ตอนนี้ พระจันทร์กำลังจะ แย้มๆออกมานะฮะจากเมฆนะฮะ นะครับ เมฆฝน นะแต่ พระจันทร์กำลังจะโผล่ออกมา <laughs> ก็เรียกว่าโผล่นะ ฝากไปด้วยนะฮะ เดินตามฝันวันละเพลงของนายแอดอุดรนะฮะตอนนี้เรายืนอยู่ที่สี่แยกกระทิงนะครับ ที่ร้านนะฮะ อันนี้เป็นร้านของน้องชายนะฮะน้องเหน่งนะฮะ เจ้าของร้านสุดหล่อนะครับ ตอนนี้ เจ้าของร้านหายไปไหนไม่รู้ <laughs> ออกไปทำธุระนี่ฮะร้านอาหารอีสานคักๆนี่ครับ วันนี้ แขกอาจจะบางเบาไปหน่อยเพราะว่าช่วงหัวค่ำอยู่นะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะของเพื่อน ชื่อว่าเพื่อนบอยนะฮะแขกก็เยอะมากนะเขาอยู่ที่นี่มาเป็น10 ปีแล้วนะใน แยกกระทิงอำเภอเขาคิชฌกูฏ แขกร้านแบบแม่ เสี่ยบอยใจดีนะฮะลูกสาวหนึ่ง ลูกชายหนึ่งนะครับ แล้วก็เมียหนึ่ง <laughs> นะอยู่เยื้องๆกันนะฮะเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยว แขกเขาเต็มทุกวันนะครับ แขกประจำเยอะสำหรับเสี่ยบอย ถ้าใครจะมาเที่ยวที่วัด กระทิงหรือว่าเขาคิชฌกูฏก็อย่าลืมนะครับ แวะมาอุดหนุน เสี่ยบอยด้วยนะครับแต่แขกเขาเยอะอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ร้านของเรานะอีสานคักๆนะครับ เจอกันแล้วครับ เมฆหมอกมาบังตอนนี้เมฆฝนหายไปแล้วมองเห็นพระจันทร์แล้วนะฮะวันนี้ตรงกับวันที่10นะครับ วันที่10มีนานะครับ 2568 มุมนี้กล้องอาจจะถ่ายไม่ชัดนะครับเนี่ยเสียงนก ร้องเนี่ยนกเอี้ยงเต็มเลยตรงสี่แยกเลยนะ เดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายตรงแบบร้านนะ นี่ครับเรามาดูพระจันทร์ พระจันทร์ตรง เขาคิชฌกูฏนะครับ ตรงข้ามเราจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะฮะ แล้วก็ธนาคารนะฮะ ธนาคารออมสินแล้วก็จะมีร้านขาย เนี่ยบัวลอยไข่หวานแล้วก็ อร่อยมากฮะผมมาใหม่ๆผมกินไปแล้วเนี่ยฮะตรงนี้ฮะ ร้านบัวลอยไข่หวาน ถุงละ15 บาท20 บาทนะครับ ฝากไปอุดหนุนด้วยแล้วกันนะเป็นมิตรภาพกันเพื่อนฝูงกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะตามติดชีวิตบ้านๆนะครับ ช่องแอดเดินตามฝันวันละเพลงฝากเพลง เดินตามฝันมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ร้านนี่ครับอีสานคักๆนะครับ เป็นร้านแจ่วฮ้อนลาบขมต้มก้อยปิ้งไก่ บ้านตำบักฮุงนะฮะ เราจะมีเสียงเพลงเบาๆให้ฟังนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ที่เป็นที่จอดรถนี่ต่อไปเรา ครับ น้องเหน่งนะฮะผู้จัดการใหญ่น้องชายเจ้าของร้านก็มีโครงการที่จะ ทำเป็นมินิคอนเสิร์ตนะฮะเปิดตรงเนี้ยฮะที่บริเวณได้นะครับ เอาศิลปิน เพื่อชีวิตมา ลงชิลๆฮะตั้งขายบัตรขายโต๊ะกัน อีสานคักๆฮะสำหรับเชฟฮะของเราคือเชฟนู่นฮะไปซูมไปดูน้องต้นนะครับ เชฟหนุ่มหล่อนะครับ นะฮะเห็นแต่ด้านหลังแล้วก็ เชฟเพนนะฮะแม่ครัว ใจดีนะฮะ นี่ครับ สองแม่ลูก ก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะตามติดชีวิตบ้านๆพบกับช่องเดินตามฝันวันละเพลงของนายแอดอุดรทุกนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับเพลงเดินตามฝันฮะ เพลงเดินตามฝันนี่แต่งขึ้นมาแล้วก็ทำเพลงขึ้นมา เพราะว่าสำหรับทุกคนที่กำลังเดินตามฝันนะฮะถ้าอยากเปิดร้านอาหารนะฮะ ประสบความสำเร็จมาก็ถือว่าตนตามฝันสำเร็จใครอยากเป็นตำรวจใครอยากเป็นทหารตอนเด็กๆพอโตขึ้นมาสมัครเป็นทหารสมัครเป็นตำรวจได้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนั่นคือชีวิตของการเดินตามฝันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากฮะร้านอีสานคักๆด้วยนะที่สี่แยกกระทิงตำบลพวงนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ